สวัสดีครับ Fighter Day ครับผมคลิปนี้เราจะมารู้จักกับเทคนิคการหาเพื่อนเล่นให้ตรงกับการ์ดที่เราเล่นในแอปพลิเคชัน Discord Server KK Remote Fight จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
EP ห้า เทคนิคในการหาคนเล่นด้วยใน เค เค Remote Fight แบบง่ายๆ เอาละครับ วิธีชวนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ เค เค Remote Fight นะครับผมเราสามารถทำลิงก์แชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนที่เขายังไม่ได้เข้ามาเนี่ยให้เขาเข้ามาจอยกับเราได้ครับ คุณจะเลือกที่จะแชร์ลิงก์ของทาง Kids and Kids ก็ได้ หรือจะสร้างลิงก์เองก็ได้นะครับ วิธีสร้างลิงก์ง่ายมากครับ ไปที่แตะด้านบนครับ เค เค Remote Fight จากนั้นจะเห็นไอคอนเชิญบวกนะครับผมแตะไปเชิญบวกนี่ครับ จะเห็นว่าจะมีลิงก์คำเชิญด้านล่างนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ไปที่ฟันเฟือง นี่ครับคำเชิญของเราเนี่ยจะสามารถเลือก Channel ได้ด้วยว่าเราอยากจะเชิญเขาแล้วห้องแรกที่เขาเข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องไหนนะครับวิธีเริ่มต้นละกันนะครับผมกำหนดอายุได้นะครับว่าลิงก์ของเราจะมีอายุนานแค่ไหนก็เลือกจะไม่จำกัดไปก็ได้ครับผม แล้วก็จำนวนสูงสุดในการใช้ชวนเพื่อนได้ไม่จำกัดคนเผื่อเราเชิญเพื่อนเป็นกลุ่มๆมาก็เข้ามาจอยกันได้นะครับผมจากนั้นให้เราสร้างลิงก์ครับ สร้างลิงก์เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัว ลิงก์เอาไว้ให้เราแชร์ชวนเพื่อนครับกดแชร์ลิงก์ครับ จากนั้นก็เลือก ตัวแอปที่เราจะส่งข้อความไปหาเพื่อนนะครับผม สมมติผมส่งไปหาเพื่อนสักคนหนึ่งคนนี้ แชร์ลิงก์ครับ นี่ก็จะเป็นการแชร์ลิงก์ เค เค Remote Fight ด้วยตัวเองนะครับผมส่งให้เพื่อนได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการชวนเพื่อนเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวเราจะ สอนวิธีการเพิ่มบทบาท ให้กับตัวคุณในการแสดงตัวว่าเราเนี่ยเล่นการ์ดอะไรบ้างนะครับผมมันก็คือการ add role นั่นเองนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ห้อง add role ครับ ซึ่งการ add role เนี่ยเราจะต้องพิมพ์ข้อความในการเพิ่มบทบาทในการ์ดแต่ละตัว เราไปดูว่ามีอะไรให้เรา add บ้างครับผมไปที่ปักหมุดนะครับด้านบนเมนู จากนั้นแตะที่ปักหมุด จะมีข้อความต่างๆเนี่ยอธิบายอยู่แล้วว่าใครที่อยากจะ add role ด้วยตัวเองนะครับผมก็พิมพ์จุด I A M แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย นะครับการ์ดที่เราอยากจะ add เข้าไปก็จะมี Buddyfight ไทย Battle Spirit ไทย แวนการ์ดไทย Rebirth วชวัตยูกิ Battle Spirit นะครับแวนการ์ดญี่ปุ่นเป็นต้น ให้เรามา add ที่ห้องนี้นะครับห้อง add role นะครับผมมันจะได้ไม่ไปลบแชทในห้องที่เขาเล่นการ์ดกันอยู่ สมมุติผมจะ add role แวนการ์ดไทยแล้วกันนะครับพิมพ์เลยครับ dot I am วรรค แวนการ์ด ไทย อ่า เสร็จแล้วนะครับกดส่งเลยครับ อ่าแล้วบอทก็จะ add role ให้เราครับผมนี่คุณนะครับมี role แวนการ์ดไทยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งการ add role นี้มันจะมีประโยชน์ตรงที่เวลาเราหาเพื่อนเล่นนะครับเราก็จะเข้าไปที่ห้องการ์ดนั้นๆแล้วก็สามารถส่ง notification ให้กับคนที่เขา add role ไว้ได้นั่นเองสมมติผมเข้ามาที่ห้องแวนการ์ดไทยและผมอยากจะหาเพื่อนเล่นผมก็พิมพ์ add เข้าไปครับ add เข้าไปแล้วก็ชื่อ role ครับแวนการ์ด ไทย อ่า อันนี้ก็จะเป็นการส่งข้อความให้กับคนที่ add role แวนการ์ดไทยเอาไว้ อันนี้ยังยังยังไม่ชวนเล่นเนาะผมทดสอบเฉยๆก่อนเดี๋ยวจะมีคนมาชวนเล่นแล้วจะไม่พร้อมเล่นนะครับผม ทดสอบส่งข้อความนะครับ แบบนี้อ่าเห็นไหมครับเวลาเราส่งข้อความไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้น notification แล้วก็ไฮไลท์ข้อความของเราไว้ได้เลยสมมุติกรณีที่ข้อความของผมเนี่ยเป็นการชวนเล่นการ์ดเขาก็จะเห็นข้อความของผมเนี่ยเด่นกว่านะครับมีไฮไลท์นะครับเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถชวนผมเล่นได้นะครับแล้วก็ add friend กันแล้วก็วิดีโอคอลกันได้นั่นเองนั่นนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้างบทบาทให้กับตัวเราเพื่อที่มีความสนใจในการ์ดเกมตัวนั้นๆจะได้ชวนกันถูกการ์ดนะครับผมอีกวิธีหนึ่งในการชวนเพื่อนเล่น สมมุติว่าในห้องนะครับมีคนสนใจอยากจะเล่นอย่าง นี้ครับผม ใครเล่นแวนการ์ดสักตาไหมครับอ่าแล้วผมก็ แตะค้างไว้นะครับผมจะมีให้ add friend หรือเราจะเลือกแตะ ตรงนี้เราสามารถที่จะส่งข้อความถึงเขาโดยตรงได้นะครับตรงนี้อ่ะเล่นครับอะไรอย่างนี้พิมพ์ข้อความไปส่งข้อความไปหาเขาแล้วก็ add friend เพื่อที่จะวิดีโอคอลเล่นกันได้นั่นเอง แค่นี้เองครับวิธีการ add role สร้างบทบาทแล้วก็ชวนเพื่อนเล่นให้เข้ามา เค เค Remote Fight ครับ
จบไปแล้วครับสำหรับการชวนเพื่อนเข้ามาร่วมสนุกเล่นการ์ดกันในแอปพลิเคชัน Discord Server KK Remote Fight ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และชวนเพื่อนๆเข้ามาจอยในเซิร์ฟเวอร์ของเราด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ